อาจารย์ศุภกิจ แห่งสำนักกายสิทธิ์รับรางวัลเพชรสุบรรณคนดีเด่นแห่งปีประจำปี 2564 คุณศุภกิจ กิติสกุลวงศ์หรืออาจารย์ศุภกิจ แห่งสำนักกายสิทธิ์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของการสักอักขระเหล็กยันต์การลงสาลิกาณหน้าทอง วัตถุมงคลต่างๆจนมีลูกศิษย์ที่เคารพและศรัทธาในตัวอาจารย์มากมายทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยล่าสุดนั้นได้เข้ารับรางวัลเพชรสุบรรณคนดีเด่นแห่งปีประจำปีพุทธศักราช 2564 ในสาขาบุคคลทำคุณประโยชน์ต่อสังคมดีเด่นเพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกิดการกระทำความดีในสังคมไทยอย่างต่อเนื่องรายละเอียดเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
ผมอาจารย์ศุภกิจกายสิทธิ์ครับมารับรางวัลเพชรสุวรรณครับวันนี้ครับก็รู้สึกยินดีนะครับแล้วก็ขอบคุณมากครับที่ได้รับการเสนอชื่อเข้ารับรางวัลนี้นะครับผมทำเกี่ยวกับ เหมือนกับสำนักสักยันต์ครับผม แล้วก็มีการช่วยเหลือพวกเด็กกำพร้าหรือว่าบริจาคเงินให้กับพวก หมู่บ้านที่เขาขาดอะไรเงี้ยฮะขาด ทุนทรัพย์ในการทำดำรงชีวิตอยู่ทำนองนี้ครับก็ผมก็มีออกวัตถุมงคลครับแล้วก็ ไปสักที่ต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยนะครับแล้วก็วัตถุมงคลต่างๆอย่างปีนี้ครับเป็นปีวัวทองใช่ไหมครับก็จะออกมาเป็นปู่ราหูทรงครุฑเพื่อหนุนดวงแล้วก็วัวโคอุสุภราชนะครับเกี่ยวกับด้าน เสริมดวงเสริมมงคลแก้ปีชงทำนองนี้ครับผมดีครับตอนนี้ก็มีการจองตัวแล้วครับตอนนี้ก็รอให้ โควิดซาหรือว่ามีวัคซีนเข้ามาประเทศเปิดเนี่ยก็มีจองตัวทั้งไปที่ไต้หวันแล้วก็เวียดนามแล้วนะครับตอนนี้มีจองตัวไปแล้วแต่ว่ารอประเทศเปิดเฉยๆนะครับใช่ครับยังเหนียวแน่นอยู่ครับมาเรื่อยๆครับก็มีเข้ามาสักบ้างแล้วก็บูชาวัตถุมงคลบ้างเรื่อยๆครับผมเนี่ยฮะตอนนี้ก็มี พระราหูทรงครุฑนะครับเครื่องรางของขลังเลยก็มีครับสักก็มีครับสักก็จะเป็นพวกยันหนุนดวงยันเปิดดวงทำนองนี้ของผมจะเป็นลักษณะของ เมตตาโชคลาภค้าขายนะครับเป็นเสน่ห์เมตตาทำนองนั้นนะครับใช่ครับหนุนดวงให้ดีขึ้นทำมาค้าขายอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เป็นเสน่ห์เมตตาครับผม ก็มี feedback คือถ้าเคยได้มาสักหรือว่าเคยได้ใช้ของชิ้นหนึ่งแล้วครับต้องมาต่อครับไม่มีหายไปครับอ๋อที่สำนักกายสิทธิ์นะครับถนนนวมินทร์26 แยก 3นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ที่เบอร์ 0618788798 ครับ เชื่ออย่างมีสติครับ เชื่อ ศรัทธาอย่างมีสติศรัทธาแบบไม่งมงายนะครับ เมื่อเราศรัทธาแล้ว จงก้าวไปนะครับ แล้วก็ทำตามจุดมุ่งหมายที่เราตั้งหวังไว้ให้เต็มที่ครับ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลครับ มีดูดวงอยู่บ้างครับ แต่ผมคิดว่าถึงดูยังไงก็ต้องแก้กันอยู่ดีนะฮะดวงดีก็ต้องเสริม ดวงร้ายก็ต้องแก้กันไปครับ ครับ เข้ามาใน Facebook ได้นะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์ศุภกิจกายสิทธิ์นะครับ มีขึ้นอยู่ครับผม
โอเค